การจากไปของนักแสดงรุ่นใหญ่และศิลปินแห่งชาติครับสะอาดเปี่ยมพงศ์สานต์ไม่เพียงสร้างความเสียใจให้กับครอบครัวแต่ยังรวมถึงบุคคลในวงการบันเทิงครับอย่างพ่ออี๊ดสุประวัติและอาต้อยเศรษฐาที่เคยได้เล่นละครเรื่องริมฝั่งน้ำกับอาสะอาดด้วยซึ่งทั้งคู่ก็ได้เล่าความประทับใจว่าอาสะอาดเป็นคนที่จำบทเก่งและเป็นตัวอย่างที่ดีของการทำงานให้กับคนรุ่นหลังครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้โหวิธีการทำงานของแกนะแกละเอียดมากนะครับ
ละเอียดแล้วเร็ว
อืม แล้วก็มีความรู้มีความสามารถจริงๆ นอกจากเป็นนักแสดงแล้วเนี่ยถ้าเป็นผู้กำกับที่ผมต้องยกย่องให้ท่านเลยว่า
เก่งทางกล้องด้วยเก่งทางกล้องด้วยอืม
อ่า ใช่ใช่ ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างในเรื่องของการทำละครทำภาพยนตร์
คือถ้าตัวจริงๆก็ต้องเรื่องสุดท้ายนี่แหละนะ
เนี่ย เพราะผมเนี่ย อ๋อ
ที่ซึมซับนะนะ
ริมฝั่งน้ำเนี่ย
เพราะว่าเราเราอยู่กันนานเหลือเกิน
ผมงงมากเมื่อกี้ยังนั่งคุยกันอยู่ว่าเฮ้ยพี่อาจแกจำบทได้ทั้งหมดเลยนะ
เออ
เราสองคนนี่ <laughs> ต้องเฮ้ยขออีกที <laughs> เฮ้ยขออีกทีแบ่งได้ไหมประโยคนี้ขอแบ่งสองทีได้ไหมอะไรแต่พี่อาจได้หมด
เออ เราเห็นน้าอาจในเรื่องสุดท้ายไม่คิดว่าแกจะไปเร็วนะ
ใช่แกยังแข็งแรงอยู่เลย
ผมมอง ผมมองคุณเลยนะ
เออ
ที่จะไปก่อน
ผมว่า
<laughs> คุณก็มองผม
ผมเออผมไม่ไม่ผมไม่ได้มองใครแต่ผมว่าน้าอาจเนี่ยต้องเก้าสิบขึ้น
เออเออ เป็นเป็นต้นแบบที่จะพูดคุยแล้วให้สนุกให้หัวเราะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดินมาเฮ้ยอีทเดี๋ยวเนี่ยไปกินโน่นเนี่ยต้อยเดี๋ยวเอานี่มาเลยฝากความรักไปที่น้าอาจซึ่ง น่าจะได้อยู่สบายๆเขาคงไปคุยกับคุณกำธรนะ
ครับ
คงไปคุยกับพี่ยุงอะไรเงี้ย
เพื่อนรักเพื่อนรัก เพื่อนรัก
เพื่อนรักกันคงไปคุยกับพี่สมจิน
เพื่อนรักกัน ครับ
พูดรุ่นๆกับเขาคงไปคุยกับใครแต่ใครที่ไปก่อนแล้วนะคงมีความสนุกสนานบนนั้นอย่างไรก็ตามเรากราบไปด้วยความเคารพและความอาลัยไปถึงพี่สะอาดเปี่ยมพงศารด้วยครับ
ครับ ครับครับ ครับ